ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับทุกอาชีพทุกชมรมนะครับ กับสวัสดีทุกท่านเลยที่ติดตามช่องปั่น Channel นะครับ ก็นำเลขของ หลายๆสำนักเหมือนกันนะครับที่ให้ FC ดูนะครับก็นำมาวิเคราะห์กันในวันนี้อีกนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ชุดกลุ่มหวยของ ไทยเลยนะครับหรือยะแลนะครับ ก็เป็น อาจารย์ท่านหนึ่งที่ให้เลขค่อนข้างแม่นอยู่นะครับ สำหรับ ของ อาจารย์ยายแลนะครับแคปหน้าจอไว้นำไปพิจารณาดวงลองดูกันนะครับ เรามาดู ชุดเลขเด็ดของกรุยเซาะกราวนะครับ ที่เป็นชุด รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ชุดสรุปนะครับ ชุดนี้เขาให้เน้นที่733นะครับหรือ337นะครับชุดเลข3หางนะครับ ก็มี937นะครับ936นะครับ471นะครับ475 553นะครับก็แคปหน้าจอไว้ ลองพิจารณานะครับ เรามาดูเลขประมูลเลขหนุ่มขอนแก่นนะครับ กับน้องเฟย์นะครับ น่าจะเป็น สำนักเดียวกันนะครับแต่ให้หลายรูปแบบนะครับตัวเลขค่อนข้างเหมือนกันนะครับ75ก็ตัวเดียวกัน59ก็ตัวเดียวกัน05ก็ตัวเดียวกันนะครับ ส่วน35เลขล่าง35 36 39ตรงนี้นะครับที่เป็นเลข FC ที่ติดตาม พอจะพิจารณานะครับ35 36 39 09นะครับเลขล่าง น้องเฟก็หลุดไปนานนะครับหลุดไปหลายงวดแล้วนะครับยังไม่เปรี้ยงป้างนะครับ ก็มีตัวแทนขึ้นมาก็ เลขประมูลนะครับสลับงวดที่แล้วหลุดไปนะครับสลับงวดนี้ให้มาเป็นเลข5ตรงกับน้องเฟนะครับรวมให้เลยนะครับ นี่ครับชุดรวมหนุ่มขอนแก่นให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ส่วน ชุด3ตัวนะครับของ เลขประมูลก็เป็น507นะครับ315 505นะครับ เลขค่อนข้างจะแหวกแนวนิดหนึ่งนะครับ เน้น5อีกแล้วนะครับ ก็ ผัดมานะครับเรามาดู แนวทาง รัฐบาลออมสินนะครับ มังกรทองนะครับ มังกรทองนะครับเคยเข้า3ตัวนะครับเลขอย่างนี้นะครับ เห็นเงียบๆไปไม่รู้ โผล่ให้หรือเปล่างวดนี้นะครับลองดูกันเลขคล้ายๆ7หลักร้อยเหมือนกันนะครับผมเลยนำมาเสนอนะครับ ตัวแดงนี่ก็ แนวทาง รัฐบาลหรือออมสินนี่ก็เคยเข้านะครับ2ตัวนะครับ3ตัวก็เคยเข้านะครับสำหรับงวดนี้มา ก็มี781นะครับ791 701นะครับสำรองก็เป็น903นะครับ913นะครับ923นะครับ ถ้ามังกรทองก็ให้743นะครับตัวเดียวเลยนะครับ743 47 45นะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ เลขมีน้อยตัวนะครับ ก็ลองพิจารณานะครับ เรามาดู เลขเด่นล่าง เจ้าสัวพันล้านนะครับ VIP นะครับ ก็ ไม่เคยนำเสนอนะครับก็นำมาเสนอเป็นงวดแรกเลยนะครับเห็น มีข้อมูล ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยลองมานำมาเสนอนะครับ เป็น 6xx 8xx นะครับ 5xx 2x 8x 6x 5x นะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ อาจารย์อุดมนะครับก็มากับคู่กับ จับคู่ให้กับ มาตามสัญญานะครับเลขรัฐบาลขอแค่คำขอบคุณนี่ก็ห่างหายไปนานนะครับ ก็เป็นเลขที่ เด่นอยู่นะครับ749นะครับ สำหรับอาจารย์อุดมก็ให้มี528นะครับ945นะครับ2845ล่างก็จะเป็น7502นะครับ สำหรับคราวที่แล้วก็02นะครับจัดเยอะเหมือนกันนะครับแต่ไม่เข้า เอาลองดูกันนะครับ เรามาดูแนวทางสถิติของเลขของอาจารย์ ภูมินนะครับ สถิตินั้นไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ 3-4 งวดซ้อนแล้วนะครับ เลขวิ่งเขายังไม่เคยพลาดนะครับ ค่อนข้างจะแม่นนะครับ ถ้าไม่เข้าเลขวิ่งก็เข้าตรงนะครับ งวดนี้ให้เด่น3ล่างนะครับ เด่น3ก็คือ4 3ล่างนะครับ บนให้เด่น8นะครับ8 9นะครับเลขบน สำหรับอาจารย์ภูมินตัวให้น้อยนะครับให้น้อยตัวมาก ลองพิจารณาดูนะครับ แต่มีสถิตินั้นให้ดู ทุก งวดเลยนะครับ ที่ติดตามเจ้านี้มาหลายๆงวดก็เข้านะครับ4งวดนะครับที่ดูนะครับ ก็มาดู พ่อเพชร พ่อ น้ำเพชรนะครับก็งวดที่แล้วบอกเข้า3ตัวตรงนะครับพอเลขออกเห็นนะครับ ในงวดนี้ผมมีข้อมูลมาก็เลย นำมาเสนอนะครับให้846นะครับ807นะครับ862นะครับ03 64 50 65นะครับ ส่วนเลขเด่นของอาจารย์ต่อกิษณะนะครับให้07ตัวเดียวเลยนะครับ เด่น7ฟันธงไว้ที่70นะครับสำหรับอาจารย์ต่อกิษณะนะครับสูตรนี้0จะมาหรือเปล่านะครับล่าง ให้07ตัวเดียวเลยนะครับ ก็หลากหลายอาจารย์นะครับอย่าเพิ่งลายตาอย่าเพิ่งเมาเลขนะครับ ก็นำแนวทางคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันนะครับ อยากให้ FC ทุกท่านได้ติดตามหรือรับชมข่าว ข้อมูลที่ เป็นจริงไม่ใช่เท็จนะครับก็นำเสนอเตือนสติเตือนสตางค์ในกระเป๋าท่านนะครับ ชอบก็จัดนะครับขัดก็ผ่านนะครับนำแนวทางมาฝากกันนะครับ สำหรับ FC ที่คนคอ ในรักในการเสี่ยงโชคนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับ ก็หากดูคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูกันด้วยนะครับ มาดูแนวทางของเด็กปั่นจักรยานนะครับหรือคนโคราชนะครับเลขวิ่ง56นะครับ ให้ทั้งบนทั้งล่างนะครับก็รอสรุปให้ กันแล้วกันนะครับรองวดสรุปนะครับว่าจะมีเลขชุดฟันธงมาให้นะครับ เรามาดูสถิติ เลขของ เป็นนิตยสารเจ้านี้นะครับ ก็ให้มางวดที่แล้วให้จับคู่นะครับ เข้า14ตรงนะครับ สายมือนะครับ แล้วก็เข้า3ตัวโต๊ดนะครับ เรามาดูงวดนี้นะครับงวดที่แล้วเข้าให้ เด่น7ก็เข้านะครับงวดนี้ให้เด่น4นะครับ ก็แคปหน้าจอไว้ไปไวนิดนึงนะครับนำแนวทางนะครับมาดูกันนะครับ ผัดมาเรามาดูแอดละเด่นนะครับสำหรับงวดที่แล้วหลุดนะครับ แอดละเด่นนะครับ งวดวันที่16พฤษภาหลุดนะครับ ก็งวดนี้นะครับก็ให้มานะครับมี735นะครับ735 937นะครับ34 35 36 37จะโดนใจท่านผู้ชมไหมครับ ก็ลองพิจารณานะครับเลขค่อนข้างสวย ที่ผมนำเสนอก็มีเลข มันจะเป็นคล้ายๆกับเลขที่ ออก18นะครับที่เขาให้มา แต่ละอาจารย์นี้ ให้ซ้ำเหมือนกันหมดนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ คำตอบในวันที่1มิถุนา5โมงก็คงจะรู้กันนะครับว่า เลขของสำนักไหนที่จะให้ ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ขอให้เลือกถูกอาจารย์นะครับอันนี้เป็นเลข อีกอาจารย์หนึ่งนะครับ ก็มาดูเลขที่ เลขนี้ชุดนี้ทั้งหมดชุดนี้เป็นเลขอั้นนะครับ เขาบอกว่าเป็นเลขอั้นแต่ไม่ใช่เลขดังนะครับ จ่ายครึ่งหนึ่งว่าสั้น ก็ ลองดูนะครับว่า จะออกให้อีกไหมนะครับเพราะว่าที่ดูมาในแอดดูหลายงวดแล้วนะครับที่เข้าบ่อยมากนะครับสูตรเลขล่าง หรืออาจจะไปบนนะครับ งวดนี้เลขอั้นเขาให้อะไรครับ3 2 2 3 2 3 1นะครับ902 903นะครับ เลขล่างก็ แคปหน้าจอไว้นะครับเอาไปย้อนรอยดูนะครับ เผื่อจะได้ มีข้อมูลนำไปเสนอนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright?